บันทึกพายอนดู ตอนห้องเรียน coco หนึ่งศูนย์หนึ่ง วันที่สอง วันนี้เราก็จะมานำเสนอกันต่อหลังจากที่ได้รับโจทย์กันไปเมื่อวานครับ แล้วผมก็เอาเครื่องมือที่ได้เรียนวันนี้ไปออกแบบการเคลื่อนงานในโลกการ์ตูนอนิจินของผมครับ ซึ่งมันดีมากๆเลย ผมได้ตอบกับตัวเองได้อย่างชัดเจนมากขึ้นว่าทำไมผมถึงทำโลกการ์ตูนอนิจินนี้ ทำไปเพื่ออะไร แล้วก็จะดำเนินการงานอย่างไรต่อไป มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆด้วยครับ ให้ทุกคนโหวตว่าทีมไหนนำเสนอได้ดีไปให้คะแนนกันครับ แล้วทีมที่ได้คะแนนสูงสุดก็คือทีมเยาวชนเรือร่างจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ มารับรางวัลกันไปขวดน้ำที่ติดโลโก้วิชาเรียนครับ
อันนี้หอมมาก
ช่วงบ่ายมีอาการง่วงกันครับ ดีนะที่เรามีคาเฟ่ลูกยักษ์มา
ครับ
ได้กาแฟและมานั่งเรียนต่อครับ ตอนนี้ได้เวลาพักกันแล้วครับ หลายคนก็ยังไม่ค่อยเข้าใจกับที่เรียนสักเท่าไหร่นะฮะ อยากต้องการให้คนมาติวเข้มอีกสักรอบ
ไปไหมครับ คุณไปไหมครับ คุณจะไปไหมครับ
ไปครับ
ได้เวลาเข้าห้องนั่งเรียนกันต่อแล้วครับ แล้วก็ได้รับโจทย์ใหม่ครับ จับคู่พูดคุย
ต้องจับทั้งกลุ่มไปรวมกับอีกกลุ่ม
อืม แล้วเราจะกลุ่มไหนเนี่ย
ให้เหลือให้เหลือ
เอาละงานแบบนี้ต้องประกาศตัวสักหน่อย
อันเนี้ยชีวิตจริงใช่ไหม ไม่ คอนเทนต์ คอนเทนต์ เขียนป้ายเสร็จปุ๊บมีคนมาเลย
มีแฟนแล้ว
สรุปเราจะมาคุยกันใช่ไหม แอบป้ายได้ผล <laughs> แล้วรู้เปล่าทีมอะไรเนี่ย
กูเลย
ไปที่อื่น
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ปูทะเลอารยะอาสา ไม่เอา <laughs> เอาขึ้นขึ้นป้ายต่อ ไม่เอาจริงเหรอ ไม่เอาจริงเหรอ ทำไมปูทะเลไม่เลือกเขาอ่ะ
ผมไม่ได้ขึ้นแล้วค่ะผมโดนล็อกตัวไปก่อนแล้ว
อ๋อมีคู่แล้ว
ใช่ฝั่งเพชรบุรีแล้วก็เอาทีมใต้อะมา เอางอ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 กลับมาไหมแล้วงอ
อะไรอ่ะ กลับกลับกลับ ไม้อ่ะคู่ไม่ได้
ทีมของผมปูทะเลอารยะอาสาได้พูดคุยกับทีมเยาวชนเรือรางกันครับ
เราเราคู่กับใครนะ
ยกขึ้นถ่ายภาพคู่กับสองคนนั้น
โอเค
มาแต่งเพลง
โอเคโอเคมาตอบเลยตอบคำถามแล้วนะ
พี่ชื่ออะไร
พี่พชรครับ
ภาพบรรยากาศการเรียนของวันนี้ก็ประมาณนี้แหละครับเอาเท่านี้พอเนาะเดี๋ยวผมจะตัดต่อไม่ไหวเดี๋ยวอีกหลายวันเลย <laughs> กลัวจะหมดแรงไปเสียก่อนการสัมภาษณ์ในวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องทำเป็นนิทรรศการด้วยยังไงก็ติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ